เลิกเรียนแล้วแม่ก็มารับเจได
แม่แม่ครับ ทำไมวันนี้อากาศดีจังครับแม่แถมร้อนด้วยขอซื้อขนมนะครับ
สรุปอากาศดีหรือร้อนให้ตังไปแล้วไปทำอะไรหมดทำไมต้องมาขอซื้อขนมอีกเนี่ย
ก็ซื้อขนมเยอะอะไม่เจอเพื่อนอยู่ตึกนี้สักคนเลยอะแม่
เพื่อนก็กลับบ้านกันหมดแล้วใครจะมาอยู่ตึกนี้อีกล่ะ
มันก็ต้องมีสิครับแม่เนี่ยไม่เห็นเลยอุ๊ย ไม่มีอะไรไม่ได้กินอะไรนะครับแม่
ไม่ได้กินอะไรเต็มปากอยู่เนี่ย
ไม่มีอะไรกินอะของอาหารเสริมเฉย
ไก่ทอดกับข้าวเหนียวนี่นะอาหารเสริม
โหแม่อันละถูกๆเองนั่งกับงูเนี่ยอันละยี่สิบบาทเองถูกๆถูก
ถ้าถูกต่อไปก็หาเงินซื้อเอาเองโอเคไหม
ฮึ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 ไม่เอาแม่ตื่นจะมานอนทำไม
ใครนอนตลกแล้วคนขับรถนอนนี่ไงถึงบ้านแล้วเนี่ยกว่าจะออกจากรถทีประตูรถก็ไม่ปิด
แม่ แม่แม่ครับเอากระเป๋าเข้าไปให้หน่อยเหนื่อย
แม่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยววันนี้ต้องไปตัดผมเดินออกมาแล้วอากาศข้างนอกดูสิเหมือนฝนจะตกเลย
มา ช่างคนนี้เขาตัดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ จักรจี้ก็จักรจี้จะปล่อยไว้ก็ไม่ได้ต้องไปตัดร้านอื่น
ตัดผมทีต้องไปสองร้านพี่เขาจะตัดให้ดีๆก็กลัวจักรจีเดี๋ยวก็เสียวเดี๋ยวจักรจีโอ้เขาก็เหนื่อยสิ
พี่ พี่เขามาหาเรื่องก่อน
หาเรื่องอะไรมั่วเลยเนี่ยไม่ยอมตัดสักที
หูก็มันจักรจี้อะ
หัวจะปวด ตัดผมมาแปดปีจะมาจักรจี้อะไรอีกเนี่ย
แปดปีอะไรหนึ่งร้อยปี
โอ้โหดูทำหน้าตากวักมือเรียกอีกสรุปตัดร้านนี้ไม่เสร็จ
พี่เขาโหดนะไม่ชอบพี่คนนี้เลย
ตัดไม่เสร็จต้องมาหาของปลอบใจเลย
ไม่ได้กินอะไรนะครับแม่ไม่ได้กินอะไรไม่ได้กินอะไร
มาเอาน้ำอีกแล้วโอ้
ไม่ได้กินอะไร
ออกมาฝนก็ตกลมก็ไม่ได้เอามาอ่ะ ไม่เป็นไรไหนๆก็ออกมาละก็ไปตัดผมอีกร้านแล้วกัน
ตากฝนไปละกันนะชุ่มชื้นร้านคนนี้พี่เขาตัดดีมากแถมได้ดูข่าวด้วย
กว่าจะตัดผมได้ก็เล่นเอาไปสองร้านเลยทีเดียวปวดหัวกับเจ้าลูกชายจริงๆแล้วกว่าจะตัดเสร็จฝนก็ตกพอตัดเสร็จฝนตกหนักไปอีก
ไม่เป็นอีหยังหรอกตากฝนไปอากาศเย็นเย็นพร้อมกับสเลอปี้เย็นเย็น
จะไม่สบายเอาสิจะเย็นเย็นอะไรเอาวิ่งวิ่งโอ้โหกว่าจะวิ่งได้
เมื่อวานไปเล่นน้ำมาไม่สบายหรอก
ขนาดเดินตากฝนยังจะกินน้ำอีกเอาวิ่ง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 ไปบ้านเร็ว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 พอถึงบ้านมาดูสภาพแม่กับลูกหัวเปียกกันเลยจ้าไปเซเว่นมาได้คอนเฟก แล้วก็มาเอานมที่บ้านบอกจะไม่กินอะไรแล้วเพราะว่ากินไก่มาจากที่โรงเรียนได้บอกขอกินเฟกกับนมรองท้องไปอีกก่อนละกันแถมยังเอาขนมมากินอีกนมสองกล่องคอนเฟกครึ่งซองกินจ้ะกินจนหมดเลยกินเสร็จแล้วก็กินขนมต่อ
ตอนแรก
กลับมาบ้านทีบ้านรกของรกเต็มไปหมด แม่ก็ต้องมาเก็บของเก็บบ้าน เก็บโต๊ะให้เรียบร้อย เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำการบ้านต่อ กินข้าวเสร็จก็ต้องทำการบ้าน พอแม่เอากระเป๋าดินสอมาเปิด โอ้โห ดินสอกระสีกุดหมดเลย
แม่ต้องมาเหลาดินสออีกแล้วเหรอเนี่ย ทำการบ้านรอก่อนนะกันนะ
เราเมื่อไหร่จะทำเสร็จ แค่หกข้อเนี่ย
อีกหนึ่งปี
นานเหลือเกิน
อีกหนึ่งป
หยุมหัวกันก่อนจะเสร็จทุกครั้งเลีย
ี อ กหนึ่งปีจะเสร็จนะครับแม่
สอนการบ้านนานไม่ไหวละ แม่หิวมาม่าแล้วกำลังจะต้มมาม่าบอกให้นั่งทำการบ้าน ก็วนมาหาแม่อีก แม่ก็เอาง่ายๆเลยค่ะ เอาใส่ไมโครเวฟ ต้มมาม่าเสร็จกำลังจะกิน เด็กผู้ชายคนนี้ก็ไม่ไปทำการบ้านอีกแล้ว
ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย หิวข้าวไม่
หิวอะไรบ่อยจังเมื่อกี้ก็กินคอนเฟกกับนมไปสองกล่องเนี่ย
ไม่ได้กิน
อ้าวแล้วใครกิน
เออ ลิงแถวนั้นมั้ง
เออลิงมากตัวอ้วนเบ้อเริ่มเลยนะลิงอ่ะ กินนึงตึงแล้วก็บอกว่าเผ็ดก็ต้องไปกินน้ำอ่ะแม่ไปกินไปด้วยก็สอนไปด้วย แล้วก็มาขอแม่กินต่อ ตอนแรกก็จะต้มแค่ห่อเดียว กินไปกินมากินกับแม่ไปด้วย แม่ก็ไปเพิ่มมาเป็นสองห่อจ้า แล้วเด็กคนนี้ก็ไม่ยอมหยุด ก็จะขอกินอีก แล้วก็บอกว่าเผ็ดเผ็ดเผ็ด
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด
สรุปเผ็ดหรือไม่เผ็ดเนี่ย
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด แต่มันอร่อยมากเลยนะ ทุกคนลองไปหาซื้อกินได้
มันก็นั่งกินไปด้วยกันเลยสองห่อ กินกันสองคน กินชามเดียว ให้ทำการบ้านกว่าจะเสร็จ
เขาบอกว่ามาม่าไวๆไม่เห็นกินเร็วเลย
ชื่อมาม่า มันชื่อมาม่าไวๆ
มันก็ต้องกินเร็วอยู่แล้วสิ
แล้วดูทำปากอะไรเนี่ย
ก็หิวอ่ะ จับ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 
หิวบ่อยเหลือเกิน กินไม่อิ่มสักที การบ้านก็ไม่เสร็จ มาม่าก็กินไม่อิ่ม
โหแม่ก็มันหิวอ่ะ กินไม่ได้หรอ
กินนะกินได้ แต่กินบ่อยเหลือเกิน กินไม่จบสักที
มันไม่อ้วนหรอก จับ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 
ไม่อ้วนอะไร ดูพุงตัวเองสิ
เมื่อกี้ไม่ได้กระซิบหาใครนะ
อ่ะ อ้ำกินอีก อืม พอได้ละ พอได้ละ เดี๋ยวจะเตรียมตัวขึ้นบ้านละ พอแม่กินเสร็จอิ่มแล้ว แม่ก็ต้องไปล้างจาน เตรียมตัวจะขึ้นบ้าน
จะขึ้นบ้านแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเล่าประสบการณ์มาใหม่นะ บ๊ายบาย